ความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เราคนไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเกิดมาเป็นลูกราชาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ความดีคือสัจธรรมที่พ่อน้อมนำคำสอนให้มาความดีความจริงจะอยู่คำฟ้า จะไม่มีสิ่งใด มาทำลาย ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหนลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทย
ดิฉันนางสาวนุกูลโพงา เป็นครัวเรือนต้นแบบบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เป็นสมาชิกโคกเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนปี สองห้าหกห้า มีการปลูกผักหลายชนิดไว้บริโภคในครัวเรือน แบ่งปันและจำหน่ายรายเป็นรายได้เสริม กิจกรรมในครัวเรือนที่ดำเนินได้แก่ ปลูกผักสวนครัว เช่น ข่า ตะไคร้ มะละกอ พริก มะเขือ ปลูกผักออร์แกนิก ระบบกล่องโฟม เช่น Green Oak Red Oak เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ระบบกระชัง แล้วก็บ่อปูนซีเมนต์ เลี้ยงกบสองกระชัง เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นบ้าน ไก่ไข่ ปลูกแหนแดง เป็นอาหารลดต้นทุน ผลผลิตที่เกิดขึ้นนำไปบริโภคในครัวเรือน และเรามี แบ่งปันครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง เหลือจากนั้นนำไปจำหน่ายในตลาดนัดชุมชน ทำให้มีรายได้เสริมต่อเดือน สี่ถึงห้าพัน บาท ทำให้ครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืนค่ะ
ไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมพลังความดีคนไทย ให้กันและกัน เพราะเรา รักกันด้วยความดี ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนพ่อหวงแหน ลูกทุกคน ประสบนิกรชาวไทยภูมิใจล้นพ้นลูกทุกคน ล้วนแล้วแต่โชคดี